แกเอาเงินผมไปใช่ไหม พูดหรือเรื่องอะไรแกอย่ามาใส่ร้ายแม่ แม่ผมรู้แล้วยอมรับมาเถอะ แม่ไม่ยอมเพราะแม่ไม่ได้ทำ แม่บอกมาเถอะก็ได้แม่ทำเอง เพื่ออะไร เพื่อน้องสาวแกไง มันจำเป็นต้องจ่ายค่าเทอมแต่มันคือเงินที่ผมทำงานมา เพื่อจ่ายค่าหายของผมไม่ชั่วเห็นแก่ตัว ไม่คิดถึงครอบครัว แต่ว่า ว่า ว่า แม่เลี้ยงแกมานะ มันเป็นเงินของผมผมเก็บมาตั้งสามปีทำไมแกไม่คิดถึงน้องสาวแท้ๆของแกบ้างเงินมันเป็นของน้องกายไม่ตายก็หาไม่ได้ไม่ตายตายพูดออกมาได้ไง ผมไม่เหลือเงินกินข้าวด้วยซ้ำไปทำงานไหนสิได้ แม่จะต้องเสียใจ